Jarvis นี่ไม่ใช่คำสัญญา ไม่ใช่แค่แนวคิดแต่มันคือการเปลี่ยนมิติอย่างแท้จริง Jarvis ไม่ใช่แค่บริการ ไม่ใช่แค่บริษัทบริหารอสังหาริมทรัพย์อีกแห่ง แต่มันคือเครื่องจักรสร้างกำไรอาวุธแห่งการเพิ่มประสิทธิภาพอาณาจักรที่อยู่ในมือคุณปัญญาประดิษฐ์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทีมงานที่คาดการณ์ล่วงหน้าและระบบที่สร้างรายได้ให้คุณในขณะที่คุณใช้ชีวิตของตัวเอง ขอต้อนรับสู่ยุคใหม่แห่งการบริหารจัดการ การกระจายด้วยอัลกอริทึมตัวแทน AI ระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบการเชื่อมต่อ API การอัปเดตราคาที่เปลี่ยนแปลงทุกวันทีมบริการลูกค้ามนุษย์ที่พูดได้หลายภาษาพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงตอบกลับภายในไม่ถึง 1 นาที การขายเสริมระดับพรีเมียมประสบการณ์สุดพิเศษ แอปพลิเคชันเฉพาะ และเหนือสิ่งอื่นใดคือผลลัพธ์ที่จับต้องได้ อัตราการเข้าพักที่พุ่งทะยานกำไรที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลกำไรสูงสุดถึง 3 เท่าควบคุมรายได้ของคุณได้ 100%และไม่มีภาระทางจิตใจเลยแม้แต่น้อย คุณไม่ได้แค่ส่งมอบอสังหาริมทรัพย์ แต่คุณกำลังเปิดใช้งานกลยุทธ์สำหรับรายได้แบบพาสซีฟที่ให้ผลตอบแทนสูง และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะทุกข้อมูลที่ถูกรวบรวมทุกผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นล้วนเพิ่มมูลค่าให้กับทรัพย์สินของคุณ ด้วยข้อมูลผลกำไรของเราอสังหาริมทรัพย์ของคุณจะกลายเป็นมากกว่าสถานที่หนึ่งแห่ง มันจะกลายเป็นสินทรัพย์มูลค่าสูงเป็นหลักฐานแห่งประสิทธิภาพ กับ Jarvis คุณไม่ได้แค่บริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์ แต่คุณกำลังปลดล็อกศักยภาพการเติบโตระดับโลก ซื้อที่ไหนก็ได้เช่าที่ไหนก็ได้ เราเชื่อมต่อเราจัดการเราปรับให้เหมาะสม และคุณปรับขนาด คุณไม่ได้แค่สร้างพอร์ตโฟลิโอ แต่คุณกำลังสร้างอาณาจักร โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอสังหาริมทรัพย์ก็เช่นกัน ผู้ที่ประสบความสำเร็จไม่ได้บริหารจัดการแต่ขยายขนาดและครอบงำ เช่าแบบตำนาน เป็นเจ้าของเกม Jarvis